สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นข้อสอบชุดที่สี่ เดี๋ยวเรา ไปทำพร้อมๆกันเลยครับ ข้อแรก เขาบอกว่า เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ก็คือเป็นป้าย ที่จะบอกว่าทางข้างหน้า จะมีโรงเรียนนะ ฉะนั้นต้องขับให้ช้าลงและ ระวังอันตรายอาจจะเกิดขึ้นแก่เด็กนักเรียน เราเลือกข้อนี้ ข้อต่อมาข้อที่สอง พบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร เป็นเส้นประก็คือเส้นแบ่งช่องจราจรก็คือ เราสามารถเปลี่ยนช่องเดินรถหรือช่องจราจรหรือสามารถแซงได้นะ เครื่องหมายขอบทางขาวแดงหมายความว่า ขอบทางขาวแดงรถทุกคันห้ามหยุดห้ามจอด รถทุกชนิดห้ามหยุดห้ามจอด ถัดไปเมื่อรถข้างหน้าให้สัญญาณจะเลี้ยวหรือเปลี่ยนช่องเดินรถ ผู้ขับขี่ที่ขับตามหลัง ต้องปฏิบัติอย่างไร ถ้าเราขับตามหลังเราก็ต้อง มาดูว่าต้องชะลอความเร็วและให้ทางแก่เขาไปก่อน เรารู้คำตอบตัวนี้ ข้อต่อไป เมื่อท่านขับรถ แล้วก็มองเห็นเครื่องหมายบนพื้นทางก็คือเส้นชะลอความเร็ว ตามภาพนี้นะ เราต้องปฏิบัติอย่างไร เส้นชะลอความเร็ว ฉะนั้นถ้าเราเจอแล้วก็ขับผ่านตรงนี้เราต้องใช้ความเร็วอย่างระมัดระวัง ต่อไป ข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้องสำหรับการเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินตลอดเวลา อย่าลืมนะกล่าวไม่ถูกต้องก็แสดงว่าสัญญาณไฟฉุกเฉินนั้น ทำให้ผู้ขับขี่รถคันอื่นเข้าใจว่าเป็นรถที่ขับเร็วนะเป็นตัวเลือกสำหรับ คำถามนั้นก็คือกล่าวไม่ถูกต้อง ดูคำถามให้ดีๆนะ ต่อไปพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรเป็นป้ายเตือน ทางหลัก ตรงไปข้างหน้าแล้วก็จะมีทางเข้ามาร่วมจากทางด้านขวาก็คือขับช้าระมัดระวังทางข้างหน้าอาจมีรถ เข้ามาร่วมจากทาง ขวา ข้อแปดการเติมน้ำกลั่นควรให้อยู่ระดับใดของแบตเตอรี่ น้ำแบตเตอรี่ อ่าก็คือน้ำกลั่นนั่นแหละเติมให้อยู่ในระดับที่เขากำหนดอ่า ถัดไปป้ายเตือนบอกว่าสะพานเปิดได้ ข้อต่อมาข้อสิบเมื่อเหยียบเบรกแล้วเกิดเสียงดังเป็นเพราะสาเหตุใดก็คือผ้าเบรกเราเนี่ยสกปรกหรือผ้าเบรกหมดนะฮะ ข้อต่อไปเครื่องหมายนี้หมายความว่า น่าจะไม่ยากนะฮะเขียนบอกว่าห้ามแซงก็แสดงว่าเขตที่เขาติดใต้ ติดตั้งป้ายนี้ ให้เรา อย่าแซงคือเขตห้ามแซง ข้อถัดไป การโอนรถต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายในกี่วัน ถ้าเรื่องวัน มีสิบห้าเราเลือกสิบห้านะ ต่อไปหากพบว่ารถของเราเกิดท่อน้ำมันรั่ว เราควรทำอย่างไรอันตรายนะท่อน้ำมันรั่วเราไม่ควรขับรถต่อไปเนื่องจากอาจเกิดไฟไหม้ ข้อถัดมาเกี่ยวกับเรื่องรูปรถ กอไก่จะตรงไปเนี่ย คันกอไก่ต้องปฏิบัติอย่างไรหลักการเขาบอกว่ามาถึงทางแยกพร้อมกันไม่มีสัญญาณไฟควบคุมนะ ไม่มีทางเอกทางโท ผู้ขับขี่รถที่อยู่จากทางด้านซ้าย ได้ไปก่อนก็คือ ด้านซ้าย ได้ไปก่อน ทัศนคติและจิตสำนึกในการขับรถอย่างปลอดภัยของผู้ขับรถก็คือ ขับรถอย่างมีสติ เคร่งครัดวินัยจราจรนะฮะ แล้วก็มารยาทและก็มีน้ำใจ ต่อไปพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรเป็นเส้น ประแบ่งช่องจราจรมีลูกศรชี้ แสดงว่าให้เราขับในช่องจราจรห้ามข้ามเส้นแต่แซงได้ ข้อต่อไปข้อใดไม่ใช่คุณสมบัติของผู้ขับรถที่ดี เขาถามเรื่องไม่ใช่คุณสมบัติของผู้ขับรถที่ดีก็คือใจร้อนวู่วามนะ ข้อต่อมา เครื่องหมายบนพื้นทาง ก็คือทางม้าลายนั่นแหละทางข้ามให้หยุดรถก่อนถึง เส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทางเพื่อให้คนเดินเท้า ข้ามทางผ่านไปก่อน เครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรมีรูปจักรยานยนต์คนนั่งในรถ มี ขีดขวางเส้นแดง แสดงว่าคำตอบต้องขึ้นด้วยคำว่าห้าม ห้ามรถจักรยานยนต์ผ่านนะ เครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรป้ายบังคับบอกให้เราขับ ตรงไปทางด้านซ้าย ขับเดินรถไปทางด้านซ้าย ต่อมาป้ายบังคับเหมือนกันให้เราขับตรงไปหรือ เลี้ยวซ้าย ให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย ต่อมาการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บโดยใช้ผ้าห่มไม่เหมาะกับผู้ป่วยบริเวณใด ก็ไม่เหมาะกับผู้บาดเจ็บบริเวณหลัง หากไปถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรก ในสถานการณ์ที่มีคนบาดเจ็บรุนแรงเมื่อได้รับการเปิดไฟฉุกเฉินและตรวจสอบว่าเครื่องยนต์ดับเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราทำอย่างไรก็คือติดต่อรถช่วยเหลือฉุกเฉินนะฮะ เป็นคำตอบ ข้อถัดไป ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะสามารถทำการขับขี่ยานพาหนะได้หรือไม่ก็คือได้หากไม่มีอาการที่ส่งผลต่อการควบคุมยานพาหนะ เป็นคำตอบ ถัดมาผู้ขับรถไม่มีใบอนุญาตขับรถไม่มีใบขับขี่ มีความผิดอย่างไรก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือ เน้นตรงนี้ จำคำว่าทั้งจำทั้งปรับ ให้สังเกตตรงนี้นะเพราะสามารถที่จะจำได้แล้วก็ ปรับได้ด้วย มีรูปรถรูปคันคอไข่จะตรงมาอย่างนี้แซงได้นะ ต่อไปก่อนจะเปลี่ยนช่องทาง หรือแซงรถทุกครั้งต้องปฏิบัติอย่างไรก็คือต้องให้สัญญาณให้รถคันอื่นรับรู้ ต้องให้สัญญาณให้รถคันอื่นรับรู้ก่อนที่จะแซง เครื่องหมายป้ายเตือนบอกว่า ทางข้างหน้านี้ รถมีขนาดความกว้าง ไม่เกิน สองจุดห้า เมตร สามารถผ่านได้นะฮะ ต่อไปการขับรถผ่านทางโค้งหรือในช่วงเวลากลางคืนควรปฏิบัติอย่างไร ทางโค้งเวลากลางคืนปฏิบัติโดยการลดความเร็วก่อนเข้าโค้งแล้วก็กระพริบไฟหน้าแล้วก็ เปิดเป็นไฟต่ำ ข้อถัดไปป้ายเตือนในเรื่องการ ทำถนน เขาบอกให้เราขับช้าแล้วก็ไปด้วยความระมัดระวังเพราะว่าทางข้างหน้า ต้องใช้ทางเบี่ยงด้าน ขวา สังเกตว่าดูตรงนี้นะ ใช้ทางเบี่ยงด้านขวา ไม่ใช่ทางลัดชันนะ ข้อต่อไป เครื่องหมายเตือน เตือนให้รู้ว่าทางที่เราวิ่งไปนี้ เป็นทางหลักทางที่เข้ามาร่วมด้านข้างเรียกว่าทางร่วม คำตอบที่เราเลือกก็คือทางโทเชื่อมทางเอกจากซ้ายนี่จากจากซ้ายจากด้านซ้ายนะ ข้อต่อไปป้ายบังคับบอกว่าพบเครื่องหมายนี้ต้องปฏิบัติอย่างไร ก็คือ ให้เราเดินรถทางเดียวไปทางด้านขวา ต่อมาผู้ซึ่งมีการได้ยินบกพร่องสามารถขับขี่ยานพาหนะได้หรือไม่ก็คือได้เฉพาะยานพาหนะส่วนตัว เป็นคำตอบที่เราเลือก การได้ยินบกพร่องได้เฉพาะยานพาหนะส่วนตัว ข้อต่อมา พบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรก็คือสุดเขตบังคับ ต่อมาข้อเรื่องของการบรรทุกสิ่งของต้องปฏิบัติอย่างไรก็คือบรรทุกพ้นตัวรถด้านหลังไม่เกิน สองจุดห้า เมตรไม่เกิน สองจุดห้า เมตรนะ เมื่อต้องการแซงรถบรรทุกที่วิ่ง ช้าบนถนนที่มี การจราจรหนาแน่น เราควรปฏิบัติอย่างไรก็คือเมื่อต้องการแซงรถบรรทุก ที่วิ่งช้า จราจรหนาแน่นเนี่ย เราควรปฏิบัติอย่างไรก็คือ เราต้อง เว้นระยะห่างจากรถบรรทุกเพื่อที่ เราจะสามารถมองเห็นด้านหน้าคือมองเห็นได้ไกล เห็นได้ชัดขึ้นถ้าเราเว้นระยะห่างและสามารถที่จะแซงได้ ในการมองเห็น ต่อไปป้ายเตือนข้างหน้าเหมือนดินเหมือนหินกำลังร่วงกำลังหล่นลงมา ก็แสดงว่าป้ายเตือนให้เราขับช้าระมัดระวัง ทางข้างหน้าอาจมีหินร่วง ต่อไปบริเวณใดจอดรถได้ ตรงที่จอดรถได้ก็คือบริเวณที่มีช่องจอดรถนะฮะ เหตุใดจึงห้ามเปิดไฟสูงขณะที่ขับรถตามคันหน้าหรือรถที่วิ่งสวนทางมา การที่เราเปิดไฟสูงเมื่อจะทำให้ข้างหน้าเขามองเห็นได้ไม่ชัดนะฮะ ต่อไปป้ายเตือน เหมือนกันกับภาพที่ผ่านมา ให้เราขับช้าเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านซ้าย ต่อไป ข้อใดเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง ที่ไม่ถูกต้องก็คือ เร่งความเร็วขณะที่รถข้างหน้า กำลังจะแซงรถของเราก็คือ เราเร่งความเร็วขณะที่รถ รถด้านข้างเนี่ยกำลังจะแซงรถของเรา เป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องนะฉะนั้น กรณีที่มีเพื่อนที่จะแซงเราต้องลดความเร็วนิดนึง ข้อถัดมา ขณะขับรถมีลมพัดแรงเพราะเหตุใดจึงเว้นระยะห่างจากรถจักรยานยนต์ให้มาก ก็เพราะว่า คนขับรถจักรยานยนต์น่ะ อาจถูกพัดมา ด้านหน้าของเรา ฉะนั้นเราต้องเว้นระยะห่างจากรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ให้มาก การหยุดรถบริเวณทางแยก ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร หยุดรถบริเวณทางแยกต้องหยุด ลักษณะแบบ ไม่ให้เลยเส้นก็คือหยุดหลังเส้นแนวหยุดนะฮะ ในขณะที่เรากำลังหยุดรอสัญญาณไฟอยู่ที่ทางแยกเนี่ย แล้วไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียว เราควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อไฟเขียวปรากฏฝั่งของเรา ก่อนที่เราจะเคลื่อนรถออก เราต้องตรวจสอบการจราจรรอบๆข้างก่อน เมื่อปลอดภัยแล้วเราจึงถึง เคลื่อนรถออกไปนะฮะ เผื่อมีรถ จักรยานยนต์หรือสิ่งกีดขวางด้านข้างเราจะได้เคลื่อนรถอย่างปลอดภัย ข้อต่อไปจากภาพรถคันใดมีสิทธิ์ใช้ทางได้ก่อน รถที่มีสิทธิ์ใช้ทางได้ก่อนคือ คันที่อยู่ทางหลักทางเอกนะฮะ ทางหลักหรือทางเอกก็คือขอไข่ ทางโท คือกอไก่เพราะว่ามีป้ายบังคับ ฉะนั้นเราเลือกขอไข่เนื่องจากอยู่ทางเอก เครื่องหมายนี้เราเห็นบ่อยแล้วไม่ใช่สะพานลอยนะ เป็น จุดเริ่มต้นทางด่วนนะ ต่อไปฝาปิดจุกลมยางมีประโยชน์อย่างไรก็คือป้องกันลมรั่วและก็สิ่งสกปรก ผู้ขับรถที่ดื่มสุราเมื่อระดับแอลกอฮอล์ในลมหายใจในเกิน ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเป็นคำตอบ เครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรเป็นป้ายห้ามห้ามเลี้ยวซ้าย จะง่ายอยู่ห้ามเลี้ยวเนี่ย ห้ามเลี้ยวซ้าย พบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรมีรถจักรยานยนต์และรถยนต์ก็ห้ามสองประเภทนะฮะห้ามรถจักรยานและห้ามรถยนต์ทุกชนิดทุกชนิดนะผ่านเข้าออกในเขตที่ติดตั้งป้าย ขณะที่รอสัญญาณไฟที่สี่แยก ไฟจราจรเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเราควรปฏิบัติอย่างไรก็คือตรวจสอบการจราจรรอบๆข้างก่อน แล้วจึงเคลื่อนรถออก โอเคส่งข้อสอบแล้วได้ห้าสิบคะแนนเต็มนะฮะ สำหรับคลิปนี้ใครที่ สนใจแล้วก็หมั่นฝึกทำบ่อยๆก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง ขอบคุณสำหรับที่ติดตาม ขอบคุณครับ